สวัสดีค่ะ ป้า Yuphin แคคตัสค่ะ วันนี้จะมาเพาะเมล็ดผักหวานนะคะ เพราะว่าได้เมล็ดผักหวานมาจากน้องสาวเหมือนปีที่แล้วค่ะ เป็นหน้าของผักหวานจะออกเมล็ดเนาะ ถ้าเราปล่อยไว้ก็เสียดายเปล่าๆค่ะ ป้าก็จะมาทำการเพาะผักหวานทิ้งไว้ค่ะ ตอนนี้ก็คือต้องเพาะก่อน นี่ก็ทิ้งไว้ตั้งหลายวันค่ะ ไปดูพ่อเฝ้าพ่อมาก็ อ่าเริ่มไปเปื่อยแล้วค่ะ เริ่ม อ่าเริ่มไอเปลือกเหลืองเริ่มออกดำๆแล้วเนาะ แล้วป้าก็จะใส่ผ้าลี่ค่ะ ใส่ถุงลี่ แล้วก็เอามือขยำขยำขยำให้เปลือกนอกมันหลุดออกค่ะ ให้เปลือกนอกมันหลุดออกก่อน มันถ้าเรามาทำสดๆแบบปีกายนี้ก็ เออนานใช้เวลานานเหมือนกัน แต่อันนี้พอมาขยำขยำมันก็จะหลุดออกค่ะ แล้วก็เก็บเก็บ เก็บเก็บเปลือกทิ้งไปค่ะ เราก็จะค่อยๆเก็บเปลือก เปลือกไหนที่ยังไม่เละมันเหลืองๆอยู่ มันก็ยังไม่ออกนะคะ พอขยำขยำได้เก็บออกหมดแล้ว เก็บเปลือกสีเหลืองๆออกหมดแล้ว มันก็จะเหลือวุ้นสีเหลืองๆข้างในค่ะ เป็นลื่นๆเนาะ เราก็จะมาทำการเอามันออกอีกทีนึงค่ะ เอาวุ้นๆเหลืองๆนั่นออกอีกทีนึง ขยี้ยังไงก็ไม่ <laughs> ไม่ออกค่ะ ก็ต้องใช้อะถูถูถูกับพื้นเนาะ บางบางเม็ดมันก็ออกบางๆ แต่ยังไม่หมดค่ะ พออันเหลืองๆนี้มันจะทำให้ขึ้นราเวลาเราเอาไปเพาะ เราต้องเอาออกให้หมดค่ะ ก็จะยากๆอยู่ ป้าก็นั่งทำทีละเมล็ดทีละเมล็ดค่ะ นั่งขูดอยู่อย่างนี้แหละ ก็ยังดีว่าได้มาถุงหนึ่ง ถ้าได้มาเยอะกว่านั้นก็ยาก ป้าก็จะแย่แน่ๆเลย ก็นั่งนั่งทำอย่างนี้แหละค่ะ นั่งทำขูดขูดขูดออกให้หมด สีเหลืองๆออกให้หมดค่ะ อ่า เราไม่ค่อยมีเมล็ดให้เพาะนะคะ ถ้าได้มาก็ต้องเพาะไว้เสียดายค่ะ เสียดาย ก็จะขูดแบบนี้แหละ เอาถูกับพื้นค่ะ ก็แล้วแต่เทคนิคของใครจะทำยังไงเนาะ แต่ป้าก็ มีพื้นที่ ตรงนี้ก็นั่งขัดขัดมันตรงนี้แหละค่ะ ขัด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  เอาใส่ถุงลี่ขยำแล้วก็ออกแต่เปลือกค่ะ ข้างในไม่ออก ต้องต้องขัดกับพื้น ให้ไอ้วุ้นวุ้นสีเหลืองๆนั้นออก ค่ะ ก็ขัดขัดจะขัดไปเรื่อยๆค่ะ ขัด ขัดจนเสร็จนั่นแหละ ก็ปวดหลังปวดเอวก็อดทนเอา เพราะเราหางานให้ตัวเองทำ ค่ะ อ่า ก็บอกน้องเก็บ เก็บไว้ให้ด้วยค่ะ แล้วก็ไปเอา พอไปเอามา ยังไม่ได้ทันได้ทำ พ่อไม่สบายก่อน ก็ทิ้งไว้ให้มัน เน่า เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้ว แล้วป้าก็จะมาทำการ อ่า ลงกระถาง เอา เอาผ้าตัดผ้ามารองทราย ร่อนทรายละเอียด แล้วก็ผ้าเอาเทลงค่ะ ใส่ตะกร้า นะ เทลงใส่ตะกร้า เราต้องร่อนทรายให้ละเอียดก่อนนะคะ ผักหวานเมล็ดผักหวานที่เรา เราถูๆนั่นแล้วก็ผึ่งให้มันหมาดก่อน ค่ะ ให้มันหมาดหมาดให้มันแห้งหมาดหมาดก่อน เอาทรายเทลงสักค่อนค่อนหน่อย ค่ะ ไม่ต้องล้นก็ได้ประมาณ สามนิ้วก็ได้ค่ะ อันนี้ป้ามีผ้าแค่นี้ป้าก็เลยเอาแค่นี้ แล้วป้าก็จะเรียง เมล็ดผักหวาน เรียงให้ให้เต็ม ค่ะ เรียงแนวนอนค่ะ เรียงแนวนอน เราจะหันจุกไปทางไหนก็ได้ หันจุกเข้าทางในก็ได้ เรียงเรียงเรียงไว้ เรียงให้เต็ม ตะกร้าค่ะ ทรายก็หายากเหมือนกันค่ะ ไปขอเขา ก็ไปร่อนร่อนร่อนแล้วก็หิ้วมาทีละหน่อยทีละหน่อย เพราะมันหนักเนาะ มันมันต้องทำให้เสร็จค่ะ มันต้องทำให้ได้ เพราะว่าเรามีธุระ เราต้องทำให้มันเสร็จ ไม่ไม่เสร็จวันเดียวนะคะ พอตอนเที่ยงก็ต้องไปหาพ่อค่ะ ต้องไปเยี่ยมพ่อที่ ไอ ซี ยู ค่ะ พ่ออยู่ห้อง ไอ ซี ยู ต้องไปเยี่ยมทุกวัน ค่ะ อันนี้ป้ามาป้าก็รีบทำ ทำได้ครึ่งหนึ่งป้าก็ วางไว้ก่อน ค่ะ แล้วก็มาทำต่อ อ่า ต้องทำให้เสร็จ ก็บางเม็ดก็สีเหลืองมันก็ยังมีอยู่ เหมือนว่าเราหมักไว้สีมันไม่ขาวแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่า อ่า สีของเมล็ดที่เราขัด มันจะออกสีเหลืองๆค่ะ ไม่รู้ว่าจะงอกหรือเปล่า เราก็ดูเนาะรอบนี้ อ่า อาจจะมีเม็ดดีกับเม็ดเสีย เต็มแล้วค่ะ เต็มแล้ว เรียงใส่เต็มตะกร้าแล้ว แล้วป้าก็จะเอาทรายกลบอีกทีนึงค่ะ อาจจะตักทรายกลบหน้าอีกทีนึงให้มันไม่เห็นเม็ดของผักหวานค่ะ ให้ไม่เห็นเม็ดของผักหวาน เอาทรายกลบ ข้างๆเนี่ยเราเอาตัดผ้าเก่าก็ได้ เป็นเสื้อผ้าเก่าที่เราไม่ใช้แล้วมาลองไม่ให้ทรายมันร่วงลงไปเนาะ ไม่งั้นทรายหล่นลงหมดเลย ก็คือได้ ได้ประมาณสามนิ้วกว่าๆค่ะ ที่จริงค่อนขึ้นมาได้ก็ยิ่งดีเนาะ เพราะว่า อ่า รากเมล็ดผักหวานนี่มันจะแทงไวมากค่ะ แทงไวมาก ก็จะกบ กบให้ไม่เห็นเมล็ดค่ะ ก็เกลี่ยให้มันเรียบๆ ลูบดูว่าโดนเมล็ดไหมค่ะ อ่า ได้ ได้สามตะกร้าค่ะ ทำทยอยไปร่อนทรายมา ก็ได้สามตะกร้า อ่า เป็นผ้าตัดผ้าเอาเนาะ เคยเอาถุงลี่แล้วรากมันลอดลงไปที่ถุงลี่เนาะ เวลาเราจะเอาออก เอาออกไม่ได้ ก็ทำ ทำหลายแบบค่ะ ลองหาอะไรลองหลายแบบ เรารู้ว่าเอาผ้าลี่ไม่ได้แน่ค่ะ ผ้าลี่นี่คือลอดลงไป แต่ผ้านี่ก็ยังไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า แต่เราต้องคอย คอยดูค่ะ คอยหมั่นไปเขี่ยๆดูว่ารากมันงอกหรือยัง เปิดเขี่ยๆดูค่ะ ป้าก็จะเอาทรายลงก่อน ตะกร้า นี่น่าจะเป็นตะกร้าที่สามแล้วค่ะ น่าจะเป็นตะกร้าที่สาม ตะกร้าสุดท้ายค่ะ ป้าก็จะเกลี่ยเกลี่ยให้เรียบๆ แล้วก็จะเรียงเมล็ดค่ะ พอมันเท่ากันแล้วก็จะเอาเมล็ดมาเรียงไว้ให้เหมือนเมื่อกี้ค่ะ ตัดผ้ามา ลองไม่ให้ ทรายมันร่วง ร่วงลงไปเนาะไม่ให้มันไหลลงไปเพราะว่ามันเป็นตาห่าง แล้วกระมังนี้เป็นกระมังที่ป้าไม่ได้ขัดค่ะที่เหลือนี่คือไม่ได้ขัดเพราะว่าป้าแย่ นั่งขัดถูทีละเม็ดทีละเม็ด แย่ไม่ไหว ทั้งวันเลยแหละค่ะ เป็นสองรอบเพราะว่าป้ามีธุระป้าก็วางไว้ สุดท้ายก็คือขัดไม่หมด ก็จะเปรียบเทียบดูว่าอันนี้ตะกร้านี้กับตะกร้าที่สองตะกร้าที่ผ่านมา อันไหนจะงอกดีกว่ากันเนาะเราก็จะเปรียบเทียบเอา ก็จะเรียงเหมือนเดิมค่ะ เรียงเรียงเรียงก็ไม่ไม่จำกัดว่าจะเรียงแบบไหนแต่ว่าเรียงให้มันได้ อ่า ถี่ก็ได้ห่างก็ได้แล้วแต่แต่นี่ป้าไม่อยากให้มันเหลือป้าก็จะเอาถี่ๆหน่อย พอดูแล้วมันต้องเหลือแน่นอน ค่ะ เมล็ดต้องเหลือ ตะกร้ามีแค่สามตะกร้า ป้าก็จะจัดจัดให้มันถี่ๆหน่อย เราเคยเพาะมาแล้วเราก็ก็เพาะตามที่เรา เพาะนั่นแหละค่ะ ตามที่เราเคยทำเนาะอ่าเธอเคยทำมาแล้วมันงอกก็ป้าก็ ทำแบบเดิมค่ะ อ่าต้นต้นอินทผลัมก็อีกแบบหนึ่งนะใส่ตลับป้าใส่ตลับ เอา เอาไอ้กับมะพร้าวหยาบ เล็กๆเนาะแล้วก็ปิดฝาไว้ มันไม่เหมือนกันเนาะอันนี้เอาทราย ก็จะเรียงไปเรื่อยๆ เรียงให้มันได้เยอะที่สุด ค่ะ ก็จะเรียงไปเรื่อยๆนะคะ เรียงไปเรื่อยๆ ต้องใช้ความอดทนความเพียรพยายาม พอได้มาแล้วเราก็จะทิ้งก็ กระไรอยู่ตั้งเยอะแยะ ค่ะเสียดายเพราะความตั้งใจว่าจะเอามาเพาะ ค่ะเราก็ต้องทำให้สำเร็จ ถึงแม้อุปสรรคมีเราก็มามาทำใหม่ก็ได้ถึงเวลาเราก็มาทำเสร็จแล้วค่ะ ก็จะเอาทรายกบ ทรายที่เหลือกบค่ะ ก็จะประมาณ กบไม่เห็นเม็ดละค่ะ เทให้หมดเลย แล้วเราก็จะลูบลูบเอามือลูบไม่ให้โดนเมล็ดค่ะ ให้มันเสมอกัน ตรงไหนมันบางมันก็จะโดนเมล็ด เวลาเรารดน้ำมันจะทำให้ทรายไหลลงไปแล้วมันก็จะเมล็ดก็จะนั่น แต่ป้าก็ไม่ได้ดูหรอกเวลารดน้ำ เพราะว่าป้าเอาผ้าปิดไว้เนาะเดี๋ยวพอมีเวลาก็จะไปเปิดดูค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ได้สามตะกร้า ตะกร้าแรกเอาทิชชู่รอง อันนี้ไม่รู้จะเป็นยังไง <laughs> ค่ะ เอาทิชชู่รอง มันก็ไหลๆลงอยู่ ค่ะ เอามาเลี้ยงไว้ตรงนี้ เอา เอาอันนั้นรองอีกทีนึงค่ะ กว่าจะรากมันจะลงดินก็หา หา เอ่อ เขาเรียกอะไร มาลองอีกทีนึง เอาผ้าคลุมค่ะ เอาผ้าคลุมเรียงเรียงไว้สามตะกร้า แล้วก็เอาผ้าคลุมไว้ค่ะ แล้วก็ เอ่อ จะเอาน้ำมาลดค่ะ เอาผ้าคลุมไว้ให้ ให้มิดชิดเนาะ แล้วป้าก็จะเอาน้ำมาลด คือลดคิดว่าให้มันไหลออกพื้นให้มันชุ่ม ถ้าเทตรงๆมันก็จะโดนทรายเนาะ โดนเมล็ดก็เลยต้องเอาผ้ามาคลุมไว้ ถ้ามีบัวก็ ก็ใช้บัวลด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 เลยละค่ะ แต่นี่บัวไม่มี กะเอาแล้วก็เปิดดูว่าโดนน่ะ โดนไหมไหลลงไหม มันไหลลงอยู่เนาะ ไหลลงอยู่ก็ลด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  ให้มันทั่ว ถ้ามันไม่ทั่วมันก็จะแห้ง มันก็จะไม่งอก ตรงไหนดินไม่ ทรายไม่ได้น้ำมันก็จะไม่งอก ค่ะ ก็จะปิดไว้ เอาผ้าปิดไว้ ปีกายนี้ป้าก็ทำมาแล้วรอบนึง ป้าทำสามรอบแล้วค่ะ ป้าเพาะเมล็ดสามรอบแล้ว รอบแรกก็ต้นโตแล้ว แต่น้ำมาท่วมเนาะ ตรงไหนที่มันสูงๆก็ยังอยู่ ปีกายนี้น้ำท่วมที่ป้าไป ไปปลูกอะ
ไม่ลงนั่งเฉยๆไงนะ
เอาผ้าอีกผืนมาคลุมค่ะ ผ้าเก่าเนาะ ผ้าห่ม ผ้าโตโต้ ที่เป็นผ้าผืนนอก เอ่อ เราหาผ้าเก่ามาคลุม คลุมให้ ให้มิดชิด แล้วก็ทิ้งไว้นั่นแหละ หาอะไรผ้าดางผ้าอะไรมาปิดไว้ไม่ให้ไก่เข้ามาไก่เยอะค่ะ รอดูการงอก อัปเดตการงอกทีหลังนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมให้กำลังใจป้า Yuphin ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ